สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์สายชล Suzuki APY นะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวก่อนส่งมอบรถกับน้อง Celerio เกียร์ธรรมดาสีขาวคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้ารับราชการครู เรามาดูกันว่ารับราชการ เขาใช้เงินออกรถเท่าไหร่ มีโปรอะไร ถ้าหากว่าสนใจนะคะ อยากจะได้โปรเดียวกับลูกค้าเคสนี้สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0966750533 หรือ add ไลน์ด้านล่างนะคะ ช่อง YouTube ก็อยู่ด้านล่างนี่เลย สามารถติดต่อมาได้ทุกเวลาเลยนะคะอ่ะมาดูกันว่า Celerio คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา อันนี้ช่างเขากำลังจะมาตกแต่งให้นะคะ ติดฟิล์ม พร้อมกับจอ Android ตามที่ลูกค้าต้องการ โปรราชการ ถามว่ามีนานไหม ไม่แน่เสมอไป รีบโทรมาก่อนนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิทธิ์นั้น พิเศษสุดๆเลย คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,006 บาท 60 งวดนะคะ 60 งวด ลูกค้าแค่นี้ผ่อนแค่นี้ ลูกค้ารับราชการครูอายุ 25 อายุ 25 เป็นผู้หญิงสวยน่ารักเชียว แต่ขับเกียร์ธรรมดา แสดงว่าเขามองเห็นถึงคุณประโยชน์ของรุ่นนี้ รุ่นนี้ เป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งมันธรรมดาจริงๆ ค่า maintenance ก็แสนจะธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุง การเข้า อู่เช็คระยะหรืออะไรก็ช่าง ใช้เงินหลักพัน แล้วขับไปนั้นยาวๆเลยค่ะ ไม่มีการ เรียกว่ารถรุ่นนี้ทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนเนาะ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเสียอะไร กรณี รถ Celerio นะคะ ข้อดีของเขาก็คือ สมมติว่ารถจมน้ำมันเป็นรถเกียร์ธรรมดา มันเป็นมือหมุน มันไม่ใช่ไฟฟ้า คุณสามารถออกรถได้ แน่นอน ขอเพียงคุณมีสตินะคะ เราก็ดูรอบคันตามนี้เนาะ เราก็จะไม่ไปใกล้มากนัก เพราะว่าช่างเขา ตกแต่งรถอยู่ อันนี้ก็เลยลูกค้าเน้นเดิมๆนะคะ เอาเดิมๆ เน้นส่วนลดไป โปรราชการตรงนี้ก็คือ ได้ ขอเพียงคุณลูกค้ามีบัตรราชการ จะได้ส่วนลดเพิ่มไปเลย 15,000 บาท ถามว่าทำไมลูกค้าเลือกรุ่นนี้ 1. ราชการครู เงินเดือนไม่ได้สูง นะ เงินเดือนไม่ได้สูง พร้อมด้วย ภาระหนี้อันล้นพ้นที่แบบ เมื่อก่อน ตัวเซลล์ชนเองก็รับราชการครูมาเช่นเดียวกันก่อนจะมาเป็นเซลล์ขายรถก็เป็นครูมาก่อนนะคะ ภาระหนี้ 1 เงินกู้สหกรณ์ กู้กบข.นะคะถ้าเกิดว่า ตอนเรียนเนาะใช้สิทธิ์เรียนเขาเรียกอะไรนะที่ต้องผ่อนจ่ายช่างเขาเหอะ <laughs> เราไม่ได้ผ่อนจ่ายแล้วก็อีออนเฟิร์สชอยยูเมะอะไรก็ช่างที่มันเอา บัตรกดเงินสดง่ายๆอ่ะภาระแต่ละเดือนของครูเนาะ ด้วยประสบการณ์ตรงเงินเดือนก็ได้ตามอัตราของ วุฒิเลยปริญญาตรี 15,000 บรรจุก็จะเพิ่มมาสัก 2,000 อะไรก็จะประมาณ 17,000 18,000 ประมาณนี้แล้วหากภาระหนี้กบข.สหกรณ์ยูเมะอีออนเฟิร์สชอย สารพัดสิ่งอย่างที่คุณไปเอามาเพื่อจะมา ใช้จ่ายในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ ตอบโจทย์ มากๆกับเงินเดือนประมาณนี้แถมภาระหนี้มากมายที่ตามหลังมาที่ เราไม่ต้องไปเอารถที่มันแพงๆแล้วค่างวดหลักหมื่นถามว่าเราไปเอาแบบ รถราคาหรูๆหน่อยหลัก ผ่อนแล้ว 8-9 พันอย่างเงี้ย ด้วยภาวะของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินของตัวเรา มันก็จะไม่เสถียรกันมันก็จะทำให้เกิดการ ถูกยึดรถคืนรถ ผลพวงต่อมาก็คือติดแบ็คลิสต์จะมาออกรถใหม่ทำไงคะติดแบ็คลิสต์แล้วออกรถเองไม่ได้ จะไปให้ใครใช้ชื่อออกรถแทนก็แสนยากลำบากแล้วตอนนี้เพราะใครๆเขาก็มีภาระส่วนตัวของ เขาอยู่เนาะก็เรียกว่าน้องชื่อน้องฝนเนาะขออนุญาตเรียกชื่อน้องฝนคิดและไตร่ตรองดีที่สุดแล้วสำหรับ เลือกรถรุ่นนี้นะคะกับเซเลริโอเกียร์ธรรมดาสีขาวใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาทเท่านั้น ถ้าหากสนใจโทรมาได้เลยนะคะ 096-675-0533 อ้อมีอะไรดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับโปรโมชั่นนี้ แค่คุณเป็นเกษตรกรแล้วมีทะเบียนเกษตรหรือสมุดเล่มเขียวคุณก็สามารถใช้โปรนี้ได้เช่นกันนะคะได้ส่วนลดเพิ่มถึง 15,000 บาทเช่นเดียวกันกับราชการ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องรับราชการเท่านั้นคุณทำไร่ทำสวนคุณก็ได้เช่นกันวันนี้เราจะรีวิวประมาณนี้เดี๋ยว คันนี้เราจะไปส่งที่อุบลราชธานีอำเภอพลานตำบลพลานอำเภอนาตาล ในวันที่ 25 เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้รีวิวประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีค่ะอย่าลืมโทรมานะคะ